ห่างหายกันมาสามปีสามเดือน
ดีครับพี่หนุ่มครับ
ตัวแรก
เพิ่งจะมาครับอันนั้น
อันใหญ่ครับผมเออ
จะมาครับ
เพิ่งมาเพิ่งมาตัวเลขครับเพิ่งกระตกไป
หักไปแล้วสามชั่วโมง
เพิ่งกระตกคนห้าตัวครับนี่เพิ่งมาครับ
ครับ
อืม
โอ้นอนดูครับ
ไม่ได้ที่เดี๋ยวคงมา
อืม ฮะ ไม่ต้องไกล
มันมาวะมาที่นะ
ไปเรื่อย
โอ้
ผมขี้เลยกันนะ
โอ้โลกไม่ได้
กินขี้ปลากินขี้ครับ
ครับปลาที่อยู่ท้ายเรือ
พี่หนุ่ม เดี๋ยวเรือแตกเลยปลากินขี้ครับ
อ่า มาเหลืองมาเลย
คุณบ่นครับ
ลามี
เดี๋ยวเราไม่ที่เลย
ได้เรื่อยได้กินขี้
โค้งไม่แต่โค้งมันนั่นเลยนะ
ไม่ไม่โดน
ไม่ของดี
มาข้างเลยครับ
เดี๋ยว อันนี้สองอันนี้สองเส้นสามเส้นอยู่
มากันดีไหม
อันเนี้ย
ยื่นไปข้างนู้นได้ตัวเล็กตามไม่ดี
เฮ้ยของบีด้านเอาก่อนเนี่ยกัน
ผมท่านนับหนึ่งสักนิด
ยังไม่ขึ้นมาครับยังไม่ขึ้นมาครับ หนึ่งนาทีกว่าครับตัวนี้
รู้มาสายกันนะ
ปลาไหมพี่หนุ่ม
ผมจะอยู่ตรงไหน
ปลาไหมหมอน
ปลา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 
มาครับถือว่าตกได้ เพิ่งได้ตัวเลขครับผม
มา
มานี่ตัวที่สามสิบเลยอย่าบอกตัวอย่างนั้นนะ
หลุดมาครับ
กล้อง
เออหลุดประมาณยี่สิบแล้ว
ตัวไหนกันกันก้าว
เออ
คลองไม้เลยมัน
ตัวเลขหลังจากรับประทานอาหารเสร็จครับ
ตายเป็นสิบแล้วครับ
ขึ้นก่อนนะเดี๋ยวเปิดกล้อง
เออคลองไม้เดี๋ยวนะมัน
ของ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 พิสารเก็บขึ้นก่อนได้
อ่าก็ไม่เป็นนี่เดี๋ยว
ปั่นขึ้นก่อนได้
พี่ติ๊ก เก็บของพี่สารนี่เก็บขึ้นเนียน
ปั่นเลยปั่นเลยตอนนั้นปั่นเลย
มันมือได้ได้ได้ขึ้นมานี่
ดังมาเนี่ยเพราะว่า
ปิดดูมังกะลังกัน
ข้างออกตา ทำได้หลายนะ
เนี่ย
ทางผมทางนั้น
หรือวันนี้ก็ได้
อย่าไปนอนเลยตา
เล็กเล็กมาแล้วนี่นี่ก็ได้
พี่มาทางนี้
มาท้ายเรือเลย
อายุตานี้เราเสียมุนนิดหน่อยนี่ผมไม่โต
มาเล็กเล็กมาท้ายเรือก็ได้
อ๋อครับ
เออจิ๊กเลย
ฝนตกดีให้เองอะไรนั้น
กี่ขนาดเลย
ครับลองขึ้นมาลูกเป็นอะไรดีครับตัวนี้
ขอให้เดี๋ยว
สองคน ไม่ยอมขึ้นเลย
ไม่กล้าขึ้นก็กลัว
เออ
เจนจริงลงเลี้ยง
ดึงออกอยู่
ระวังความผิดตกน้ำ
อย่า ดึงไม่ออกอยู่นี่ ดึงออกนิดเดียวเลย
ที่ที่เป็นตัว
เหนื่อยครับเหนื่อยครับสองนาทีกว่าแล้วครับตัวนี้
มึงทำมาใช่ใช่ใช่รู้นี่ก็ได้
โอ้ย
เก็บหมดนะ
ไอ้ลูกมันทำมาใช่ครั้งนี้บอกครั้งนี้หักสุพรรณบอกว่า
ดูท้ายบูท้ายก่อนพี่ติ๊ก
ต้องเลี้ยวให้ให้บรรยากาศ
เอาบรรยากาศครับโอ้
เออนี่กำลังหัดสุพรรณ
กลัวเลย
นี่ได้มาเลี้ยวปลาตายเข่งเดี๋ยวกู
อย่า ยังไม่ขึ้นครับยังไม่ขึ้นครับตอนนี้
ข้อเหล็กยังไงวะ
เก่งเลย
พี่ติ๊กเดี๋ยวข้องเด็กข้างหน้าดิเลย ข้อเหล็กอยู่ข้างหน้าข้อเหล็กอยู่ข้างหน้า
ว่าเติมเลย
ยังไม่ขึ้นมายังไม่ขึ้นมาครับตัวนี้ สวยใหญ่ๆครับตัวนี้เติบครับเติบเติบ
หลังที่รู้ได้นะ เบี้ยไม่ได้ หนาม
แกนะ มันไปลุ้มกระเด็นปลา
เอาเรียน
ช็อก
นี่ไหม
เออตัวเนี้ย ไปลุ้มกระเด็นปลาช็อกตายเนาะ
นี่มันถึงที่การเห็นอย่างนี้
ตรงนี้ครับเซียนครับ สามนาทีกว่าแล้วยังไม่ขึ้นครับ
สูงประมาณแปดครับ
นัวก้าวมาแล้วเหรอ
จีนเนอะ
นัวก้าวเลยนะ
สี่เจ็ด
เออ
อ่าถ้ามาของกันนี้นะวะ
อ่าเลยเดี๋ยวนู่น
มันเนี่ยฟ้องไปคว้าเนี่ย
เดี๋ยวไปว่าแล้ว
เอาขึ้นไหมปวดขึ้นมาบอกไหม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นว่าใคร ฮะ
ขึ้นนะ ขึ้นเบา
เอ้ยขึ้นคลายดีกว่าคลายดีกว่า
เออได้
เดี๋ยวมันมันฟานสายลมเล็กมั้ง
โอ้โดนโดนโดนดีไหม
เดี๋ยวคลายไปผมปล่อยปล่อยปล่อยเลย กดฟรีตะปูนเลย
โอเคก็ไหมเนาะ
ไอ้ลงมาลงเกี่ยว
เอามาก็เร็ว
ไม่ก็เลยนุ่มนะ
เดี๋ยวคง
โอ้ผมถึงถึงเนี่ยผมโอ้โหล้วนล้วนเลยอะไร
มันตื้อใช่ไหม
ฟันมา ไฟฟ้าด้วยนะว่า
โอ้ยยังนะ
นั่นนะแล้ว
ย้อยย้อยเลย
โดนไฟฟ้าด้วย ไว้บนนั้นแหละเดี๋ยว
มันลงเลี้ยงขึ้นมาแล้ว
อย่าหายใจ
ขึ้นชกเลย
หน้าเขียวมาแล้วอันน่ะ
อย่าหายใจอย่าหายใจ
ลูกบอลโลชกอยู่น้อยนั่น ไม่อันไม่อันได้ป่ะถ้าบอลฟาดไป
แสดงปลามันอยู่เลยนี่ตาอันนั้นนี่ใช่ไหม
นั่นเลยกดต่อที่ตะปูดีกว่านะ นั่นเลยไม่อันเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ขึ้นมาเลยครับโอ้ย
ย้อยย้อยตัวนั้น